สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีด้านหลังเลย แม่น้ำแควนะครับตอนนี้พอเอ่ยถึงแม่น้ำแควท่านผู้ชมทราบดีใช่ไหมครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับซึ่งจุดที่พี่ชลียืนอยู่นี่นะครับติดกับแม่น้ำแควเลยแล้วก็ค่ำคืนวันนี้นะครับพี่ชลีพักอยู่ที่ยังโทนเฮลพาร์ครีสอร์ทนะครับ ยังโทนเฮลพาร์ครีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กว้างมากๆ200หรือ300ไร่ อันนี้ก็คำนวณไม่ค่อยถูกนะครับแต่มันใหญ่มากนะครับที่พักที่นี่นะครับมีทั้งชนิดโรงแรม นี่อย่างหรูเลยนะครับ รีสอร์ทบ้านหลังนะฮะบ้านหลังก็เป็นหลังใหญ่ๆบ้านรับรองก็คือมาพักได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับแล้วก็รีสอร์ทเป็นหลังขนาดย่อมๆอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้นะครับ คือเรียกง่ายๆว่าเป็นอะไรที่ natural view เป็นอะไรที่ สัมผัสกับธรรมชาติอย่างเต็มที่ที่แน่ๆเลย ติดแม่น้ำแควนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ มีกิจกรรมโดดเด่นมากๆนะครับกิจกรรมโดดเด่นคืออะไร ค่ายลูกเสือนะครับค่ายลูกเสือแห่งนี้นะครับค่ายสมพลโตรักษานะครับท่านอาจารย์สมพลนะครับท่านดร.สมศักดิ์นะครับ ท่าน โอ้โหท่านชอบในกิจกรรมที่เอื้อเฟื้อชุมชนอะไรต่างๆนานานะครับ วันนี้นะครับทำไมพี่ชลีมาพักที่นี่นะครับเพราะวันนี้มีกิจกรรมของ เหล่ากลุ่มน้องๆลูกเสือจากจังหวัด สมุทรสงครามนะครับมาออกฐานมาออกกิจกรรมกันที่นี่มากันหลายร้อยคนเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอยากกันนั้นเลยลองเข้าไปดูกันครับว่ามันมีอะไรที่นี่กันบ้าง ท่านผู้ชมครับภายในรีสอร์ทนะครับก็จะแบ่งออกเป็นห้องเป็นหับต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนับร้อยร้อยห้องเลย นะครับอย่างเช่นตัวโรงแรมนะครับเขาก็จะมีห้องพักทุกแบบเลยเตียงเดี่ยวเตียงคู่เตียง3นะครับซึ่งบรรยากาศ ของโรงแรมภายในรีสอร์ทนะครับด้านหน้าโรงแรมเขาก็จะมีเป็นไดกอล์ฟก็ได้นะครับเป็นสวนสาธารณะให้เราเดินเล่น นะครับอันนี้เป็นโซนของโรงแรมนะครับส่วนโซนของบ้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังเบ้อเร่อเลยอยู่หน้ารีสอร์ทเหมือนกันอยู่หน้า อยู่หน้าน้ำแควเหมือนกันนะครับอยู่หน้าแม่น้ำนะฮะซึ่งแม่น้ำเนี่ยก็ เย็นสบายครับท่านผู้ชม ยิ่งหน้าร้อนนอนแช่น้ำเนี่ยโอ้โหเย็นสดชื่น ท่านผู้ชมครับภายในยังโทนเนี่ยนะครับยังมีส่วนของกิจกรรมอีกนะครับกิจกรรมที่นี่นะครับนับว่าใหญ่มากนะครับยังโทนเฮลพาร์ครีสอร์ทเนี่ยจะมีค่ายลูกเสือนะครับก็คือค่ายลูกเสือสมพลโตรักษานะครับเป็นค่ายลูกเสือที่ใหญ่มากๆเลยฐานกิจกรรมเนี่ยนับ10ฐานเลยนะครับและภายในค่ายลูกเสือเขาก็จะมี บ้านพักเป็นหลังนะครับเรือนโรงเป็นหลังนะครับแล้วสถานที่โอ้โหโรงเรียนนี่มี โรงเรียนนี่มีหลายแห่งนะครับภายในโรงเรียนนี่ใหญ่กว้างสามารถจัดกิจกรรมได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับว่าภายในค่ายลูกเสือสมพลโตรักษานะครับของท่านดร.สมศักดิ์นะครับภายในยังโทนเนี่ยเขามีอะไรอีกบ้างครับ ไงครับท่านผู้ชม ยังโทนเฮลพาร์ครีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ่ายรีวิวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ เชื่อไหมครับว่าห้องพักดีๆแบบนี้เนี่ยราคาห้องพัก จิ๊ดเดียวเองนะครับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์สถานที่ท่องเที่ยวข้างเคียงนะครับก็จะมีปราสาทเมืองสิงห์ ถ้ำกระแสโอ้ เป็นแหล่งอารยธรรมชุมชนและเป็นแหล่งโบราณคดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับคิดจะเที่ยวเมืองกาญคิดจะพักเมืองกาญ ยังโทนเฮลพาร์ครีสอร์ทนี่แหละครับพี่ชลีแนะนำท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลง กับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ